เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ทำเลดีติดถนนลาดยางวิวทุ่งนาวิวภูเขาด้วยนะครับแล้วพื้นที่เยอะครับหลังนี้พื้นที่ สามไร่หนึ่งงานแปดสิบสามตารางวา ทำไร่ทำสวนได้สบายครับเกษตรพอเพียงโคกหนองนาก็เหมาะครับด้านข้างก็เป็นพื้นที่นาครับบรรยากาศก็ดีโปร่งโล่งสบาย ดินดีน้ำดีตัวบ้านสวยๆบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ วิวภูเขาครับเงียบสงบเป็นส่วนตัวครับเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ตัวบ้านมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวครับโรงจอดรถก็มีให้พร้อม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับถูกต้องครบถ้วน บรรยากาศดีมากครับสุดชิลครับวิวทุ่งนาภูเขาเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจไฟฟ้าประปาสะดวก ล้อมรั้วที่ดินเฉพาะด้านหน้าครับเฉพาะด้านหน้าตัวบ้านนะครับ พื้นที่ด้านหลังไว้ทำแปลงเกษตรกันได้ปลูกต้นไม้ทำสวนเลี้ยงปลาได้สบายทำไร่ทำนาได้เลย รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้ากว้างติดถนนยี่สิบเก้าเมตร ถมที่แล้วไร่ครึ่งครับถมไร่ครึ่งที่เหลือก็ทำสวนกันได้ครับ พื้นที่ครับตามรูปนี้เลยนะครับด้านหลังเอาทำนา ด้านหน้าติดถนนอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านพักบ้านพักตากอากาศก็เหมาะ ทำเลดีด้วยนะครับใกล้ตลาดใกล้มินิบิ๊กซีและใกล้โลตัสแค่สามกิโลกว่าๆเท่านั้นเองใกล้ที่ว่าการอำเภอสามกิโลเช่นกัน แปลงนี้อยู่ตำบลน้ำแพร่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านสวนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ